ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไปเป็นเพื่อน เรื่องราวยังไงครับเรื่องนี้เชิญเลยครับคุณแจ๊ค
ครับผมก็เรื่องราวเนี้ย ผมบอกว่าจะบอกว่างี้คือ เพื่อนๆน่าจะแยกแยะออกว่าอะไรมันดีหรือไม่ดีแต่ว่าเรื่องเนี้ยมันก็มีส่วนที่ไม่ดีอยู่ในเรื่องนั้นด้วยแต่ผมจะอ่าทำให้มันซอฟต์ๆลงนะครับ
ครับ
ครับคือเรื่องราวเรื่องเนี้ยพี่ มันต้องย้อนกลับไปครับคือเมื่อประมาณสัก สัปดาห์ประมาณสักครึ่งเดือนก่อนสองสองอาทิตย์ได้
อืม
คือเพื่อนผมคนเนี้ยเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่ที่เราสนิทกันมานานมากแล้วนานมากๆเลยพี่
ครับ
ตั้งแต่สมัยเรียนจบปวสมาแต่ว่าเขาอายุมากกว่าผมปีหนึ่ง อ่าแล้วก็ติดต่อกันมาตลอด ยาวนานมากคือเรียนด้วยกันแล้วก็ซีซีกันมากเลยคราวเนี้ย เขาก็เปิดกล้องเปิดกล้องมาแล้วก็คุยกันคราวนี้ผมไปเห็นเห็นว่ามันมีรถคันหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างหลังเขา
อืม
ซึ่งรถคันนี้มันเป็นรถโถนานมากพี่ตั้งแต่สมัยเรียนอ่ะ ผมก็เลยถามว่าเฮ้ย ไอ้รถคันนี้ยังอยู่อีกเหรอ
ครับ
ประมาณนี้เขาบอกเออยังอยู่อ่ะอะไรประมาณนี้คือผมก็ไม่คิดว่ารถคันนี้มันเก่ามากแล้วอ่ะไม่คิดว่าเขายังใช้อยู่อ่ะ
เออ
เออเขาผมก็เลย เรื่องราวเรื่องเนี้ยเพื่อนคนเนี้ยบอกผมว่า ถ้ามันไม่ตายเนี่ยห้ามเล่าเด็ดขาดเลยนะ
หมายถึงเรื่องนี้เหรอ
ครับแล้ว ใช่มัน
เฮ้ย
เขาเสียไปเขาเสียไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมก็เลยเสียไปได้ประมาณสองวันมั้งผมก็เลยทักพี่ไปอ่ะ
เขาตุยแล้ว
เขาตุยแล้วครับ
อ้อๆ
อันนี้คราวนี้ผมต้องย้อนไปอย่างนี้พี่
ๆ ๆ
คือตอนที่ผมทำงานตอนที่ผมมาเล่าเรื่องกับพี่อ่ะตอนที่ผมทำงานใหม่ๆช่วงนั้นอ่ะ
ครับ
ประมาณสัก เป็นพนักงานขับรถ messenger เนี่ยคือตอนนั้นอ่ะถึงผมเรียนออกมาปุ๊บผมก็ไม่ได้ประกอบอาชีพอย่างที่ผมต้องการอ่ะคือไม่ได้เป็นช่างซ่อมอะไรพวกนี้เลย
อืม
อ่า ครับคือเส้นทางในกรุงเทพเนี่ยคือผม วิ่งทุกวันทุกวันเลยพี่แต่คราวเนี้ย
ครับ
ตัวผมเป็นคนที่ชอบ แต่งรถมอเตอร์ไซค์มากคือรถที่เราใช้งานนี่แหละ
อืม
คือเงินเดือนออกมาเนี่ยทุ่มกับล้อมันมั่งกับดิสเบรกบ้างอะไรบ้างเบาะเบอร์อะไรพวกนี้คือจะแต่งแบบน็อตแต่ละตัวนี่คือเปลี่ยน
ครับ
คือชอบมากซึ่ง
อา
เพื่อนผมคนเนี้ย มันก็ชอบชอบรถเหมือนกันแต่งรถแต่งลาพวกเนี้ยซึ่งมัน มันบอกว่าอะไรเนี่ยถ้าไปเอากับมันเนี่ยคือที่ถูกมากเลยแล้วก็
ครับ
ตะเวนซื้อตามกรุงเทพอะไรหมดคือว่ามันถูกหมดแล้วแต่ว่ามันมีที่ที่หนึ่งพี่ คราวนั้นนะมาโทรมาหาผมบอกว่าเฮ้ยแจ็คมาดูอะไรนี่ดิมาหาหน่อย
อืม
ซึ่งตอนนั้นอะ เฟซบุ๊ก อะไรไม่มีพี่
ครับ
มันเป็นอัลบั้มรูปอัลบั้มรูปรูปหนึ่งที่ถูกส่งมาจากต่างจังหวัด
อา
เป็น รถแต่งแบบโหสวยทั้งนั้นเลย แล้วก็พร้อมกับ ที่ที่นั่นอ่ะมันมีอะไรที่ถูกถอดกองไว้ไม่รู้รถใครบ้างอ่ะ
ครับ
แต่ว่าเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลย คนนี้บอกเฮ้ย ถ้าจะไปเอาเนี่ยคือราคาเนี่ยมันถูกมากเลยเพราะมันชำแหละไว้แล้ว
อืม
เออซึ่งตอนนั้นผมอะชอบแต่งรถมากผมไม่รู้หรอกว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงแต่ผมรู้แล้วว่ามันต้องเป็นของไม่ดีแน่นอน
ครับ
เขาคงไม่มาแกะอะไรแบบนั้นหรอกคราวนี้ผมก็เลยบอกว่าเออเฮ้ยไปก็ได้ดิวันวันไหนวะประมาณเนี้ยมันก็เลยบอกว่าเออถ้าจะไปนะเดี๋ยวประมาณสักวันเสาร์เนี่ย ตอนกลางคืนนะประมาณสัก ทุ่มหนึ่งอะ ออกจากสมุทรปราการมาเลย
อืม
ประมาณทุ่มหนึ่งนะออกอะเริ่มออกหกโมงทุ่มหนึ่งประมาณเนี้ย
ครับ
ซึ่งมันบอกว่าเพื่อนที่จะไปด้วยอะมันมีทั้งหมด ห้าคัน คือมีละสี่คันถ้าผมไปด้วยจะเป็นห้าคัน
อืม
ซึ่งตอนนั้นมันบอกว่า ให้เอารถไปเองนะ คือห้าคันห้าคนเนี่ยรถคนละคันเลยไม่ได้ซ้อนท้ายกันสักคนเลย
ครับ
ด้วยใจที่บอกว่าเฮ้ยจากที่เนี้ย ไปอีกจังหวัดหนึ่งซึ่ง เป็นจังหวัดแถวกาญจนบุรีผมบอกแค่นี้แล้วกันพี่
ครับ
อ่ะ ไปที่นั่นมันบอกว่าเดี๋ยวถ้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยจะไปบ้านเพื่อน เพื่อนคนเนี้ยที่ส่งอัลบั้มรูปมาให้เนี่ยแล้วก็เราจะไปดูกันน่าจะไปถึงก็ประมาณสักสี่ห้าทุ่มมั้งว่าอย่างเงี้ยเพราะว่า มันก็โหไกลเหมือนกันนะพี่จากสมุทรปราการไปอ่ะคนละคนคนละทิศเลยอ่ะ
ครับ
ผมก็ออกไปตอนนั้นอ่ะก็ขับเกาะกลุ่มกันไปนี่แหละครับผมนี่อยู่ประมาณสักคันที่สองที่สามนี่แหละก็ไปกันผัดกันขับผัดกันแซงอยู่อย่างเงี้ยฮะ เราไปเข้าเส้นทางทางเส้นเขาเรียกว่าบ้านแพ้วนะผมจำไม่ผิด
เออ
คือไปไปเส้นบ้านแพ้วแล้วมันจะมีทางหนึ่งที่ทะลุไปกาญจนบุรีได้เลย
ครับ
ตอนนั้นผมไปถึงตรงนั้นนะประมาณ สองสามทุ่มเนี่ยแหละพี่
อืม
เราก็ขับกันไปค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะ แต่พอไปถึงตรงนั้นนะพี่สิ่งหนึ่งที่เราขับกันไปตอนนั้นในใจผมอะก็คิดว่า เพื่อนอะมันรู้จักกันเกือบหมดแหละแต่ไม่ค่อยซีหรอกซีกับไอ้นี่คนเดียวที่มันจะไปด้วยก็เป็นเพื่อนมันแบบที่แยกมาอีก
อา
ไม่ไม่ใช่แบบซีสนิทอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าจังหวะที่ผมขับ รถผ่านไปตรง ผมมันมืดมากถนนแบบเป็นทางสวนเลนกันเลย
เออ ครับ
ตอนนั้นผมก็คิดว่าผมเนี่ยขับอยู่คือผมไม่ไม่ไม่ทิ้งท้ายอยู่แล้วอะเพราะว่าผมคิดว่าเฮ้ยเผื่อพวกนี้มันบิดหนีแล้วไปแต่ผมไม่ทันอะไรประมาณเนี้ย
อืม
สรุปว่ามันจริงๆอย่างที่ผมคิดนะคือมันเร่งความเร็วไปจนผมเนี่ยอยู่บ๊วยเลย
อา
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นข้างๆตัวผมเนี่ยที่ตอนนั้นผมขับโอ้โหแรงอ่ะคือหมดไฟได้มั้ง มันมี เรียกว่าอย่างที่เราเคยได้ยินกันเลยคือหมาดำสุนัขดำเนี่ย วิ่งด้วยความเร็วเนี่ย มานี่คือจะกัดแขนผมทางด้านซ้ายเลยพี่
บ้า หมาวิ่งเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
เร็วเร็วมาก
ตอนนั้นเราขับ ตอนนั้นเราขับมาประมาณเท่าไร?
ไม่น่าต่ำกว่าร้อยยี่อ่ะพี่
เฮ้ย
รถสมัยนั้นนะไม่น่าต่ำกว่าร้อยยี่เพราะไอ้พวกนั้นมันแต่ละคนนี่มันแบบมันมันลองกันว่าทางมันโล่งอ่ะ
โอ๊ย เออ เฮ้ย
ผมก็คิดว่าเออเห็น บางบางคันก็ไม่ได้ติดไฟท้ายด้วยคือไม่เห็นตูดมันเลยอ่ะอืมแต่ว่าผมเนี่ยผมคิดแล้วโหขนาดนี้ยังจะไม่ทันมันเลยแต่ว่า
เออ ๆ
ในใจผมคิดว่าตอนแรกก็นึกว่าเป็นเพื่อนที่ว่า ผมไม่ใช่คนบ๊วยอ่ะอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มันขับมาเทียบผมอ่ะแต่ผมมาหันไปดูเลยคือ มันเป็นหมาตัวที่กำลัง จะงับแขนผมแต่ไม่งับทำท่าจะงับนะพี่ แต่ไม่งับตอนนั้นตกใจมากเลยแบบ โหนี่หมดไหมแล้วนะเนี่ย
อื้อฮือ
ยังจะแบบว่าจะกัดผมได้ตอนนั้นผมคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วเลยแฟนพระก็คิดตัวเนี้ย
ครับ เออ ๆ
ไม่หันไปมองมองแต่ทางห้าเดียวกลัวอุบัติเหตุ จนไอ้พวกนั้นน่ะมันมันชะลอเพราะมันเห็นว่าผมอะไกลไกลเริ่มไกลไกลคนอื่นเลยอะ
ครับ
แล้วมันก็ลดความเร็วลงจน พอตอนนั้นอะ ผมตกใจผมก็เลยขับปึ๊ดแซงไอ้พวกนั้นไปหมดเลยนะ ทั้งทั้งที่มันรอผมอะเราค่อยไปบอกเล่าเรื่องเนี้ย ตอนที่มันมีไฟข้างทางที่เปลี่ยนถนนอีกเส้นหนึ่งแล้วอะผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย เส้นเมื่อกี้ที่เข้ามา กูเห็นเหมือนหมาตัวนึงไล่กัดกูขับมาเร็วมากเลยนะผมตกใจเล่าเสียงสั่นเลยตอนนั้นนะ
อืม
เออทุกคนก็เฮ้ยตาฝาดหรือเปล่าวะเออไม่เห็นมีอะไรเลยนี่หว่าตอนที่กูขับมาเงี้ยอาจจะเป็นผมบ๊วยด้วยก็ได้แต่ผมอะ ไม่ฝาดแน่นอนเลยพี่คราวเนี้ยพี่พอไปถึง เราขับลัดล้อกันไปถึงจน มันเข้าไปในโหคิดว่าเป็นทางที่แบบว่า ผมสงสารรถอะ คือมันไม่ใช่ลาดยางเลยด้วยซ้ำไปเข้ากันไปนะสี่ห้าคันนะ จนไปถึงบ้านหลังหนึ่ง มันเป็นบ้านไม้เก่าๆ คือ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีบ้านเลขที่พี่
อืม
แล้วก็บ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านแบบคล้ายๆกระต๊อบแล้วไปมัน มันก็หลังใหญ่เหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นไม้ขัดแตะขัดแตะแบบ
ครับ
แบบบ้านสวนอะไรเงี้ย พอไปปุ๊บเนี่ยไม่มีไฟเลย พอไอ้นั่นลงมาได้เสร็จปุ๊บมันมีเพื่อนคนหนึ่งเหมือนเหมือนกับรอมันอยู่
อืม
เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยเข้ามาปุ๊บ ไฟเนี่ย ไม่มีจริงๆด้วยแต่จุดแบบตะเกียงแบบเจ้าพายุแบบตะเกียงน้ำมันก๊าซอะจุดบอกแล้วให้พวกผมเข้าไปข้างในกันข้างในบ้านนะ
ครับ
เข้าไปสรุปว่ามันก็มีเตียงพวกแคร่ที่เป็นไม้เหมือนกัน ไม่มีอะไรเป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรสักอย่างแบบคือ มีแค่ผ้าปูที่นอนแล้วก็น่าจะเป็นหมอนเก่าๆอย่างเงี้ย สองสามใบพี่
อืม
คราวนี้เราก็บอกเฮ้ย เออเฮ้ย ไอ้กุดดังที่มึงถ่ายให้ดูอะที่จะไปดูอะไม่ไม่ไปกันเลยวะ มาทำไมตรงเนี้ย
ครับ
คือผมก็สงสัยก็ถามเพื่อนบอกว่า เพื่อนมันก็เลยถามไอ้คนนั้นอีกทีเออทำไมไม่พาพวกกูไปดูเลยวะ ไหนๆก็ขับมาแล้วตรงนี้มันโห มันมืดมากเลยแล้วมันบ้านใครวะเราก็ถามมันบอกว่าเออใจเย็นก่อนดิเดี๋ยวรอแป๊บนึง อ่ะตรงเนี้ยคือพวกผมก็ทำได้แค่รอเพราะว่าเขาก็ยังไม่พาไปเพราะเราก็คิดว่าเฮ้ยมันอาจจะมีอะไรที่มันต้องต้องรอหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย ในตอนนั้นพวกเราก็ ผมก็เดินออกมานะเดินออกมาก็เดินมาดูรอบๆบ้านนะ มันเป็นสระน้ำพี่
อืม
สระน้ำเป็นบ่อน้ำ บ่อน้ำสูงๆเลยอ่ะ แล้วก็ใหญ่มาก แล้วเหมือนกับว่าถัดออกไปหน่อยมันจะเป็นคลองที่มันมันจะเข้ามาในบ้านนี้ได้ด้วยนะเป็นคลองที่จะผ่านนะนั่นแหละผมก็ดูแต่มันมืดมากเลย
ครับ
ด้วยสายตาแล้วก็โทรศัพท์รุ่นสมัยนั้นนะแค่โทรได้เท่านั้นพี่ไม่ได้มีเต็มที่เปิดไฟฉาย มันไม่ได้มีแบบว่า อินเทอร์เน็ตอะไรใช้อินเทอร์เน็ตอะไรคราวเนี้ยพอสักพักหนึ่ง มันก็มีมอเตอร์ไซค์กลับเข้ามาพี่ ขับเข้ามาแล้วก็บอกเออ มากี่คนวะจะไปกันหมดเลยมาประมาณเนี้ย ซึ่งตอนนั้นบอกเออไปดีจะทิ้ง คือตอนแรกมันบอกว่าให้ไปดูก่อน จะเอาแค่เพื่อนผมเนี่ยไปกับอีกคนนึงไปแล้วจะบอกว่าอีกประมาณสามคนเนี่ยที่เหลือเนี่ยคือยังไม่ต้องไปด้วยนะให้ไปแค่สองคนก่อน
อืม
เพราะมันเพราะว่าเขาบอกว่าไม่รู้ว่ามึงจะมากันเยอะขนาดนี้
ครับ
ซึ่งตอนนั้นก็เอายังไงดีอะ ถ้าให้ไปแค่สองคนนะผมก็อยากจะไปกับเพื่อนผมสองคนและไอ้สามคน ทิ้งกันไว้อย่างเงี้ยซึ่ง ไอ้สามคนนั้นน่ะ มันเคยมาบ่อยแล้วหรือเปล่าไม่รู้คือมันสนิทสนมมากกว่า มันก็เลยกลับกลายเป็นว่า สองคนในกลุ่มนั้นน่ะไปกับไอ้นั่นแล้วทิ้งผมกับเพื่อนไว้ ที่นี่แล้วก็อีกใครหนึ่งเพื่อนอีกคนหนึ่งที่รู้จักกันเนี่ย คือไปแค่สองคนเหลืออยู่สามคนพี่ คราวนี้ผมก็ว่าเอายังไงวะ ขับมาตั้งไกลมาทิ้งอยู่ที่นี่แล้วบ้านใครก็ไม่รู้เนี่ย เออทิ้งเราอยู่ที่นี่เฮ้ยมันมีอะไรหรือเปล่าวะผมก็ถามเพื่อนอย่างเงี้ยบอกว่าเออมึงใจเย็นๆก่อนดิ เออเดี๋ยวมันก็มา สรุปว่า ตอนเช้าอ่ะพี่
ครับ
มันยังไม่มาเลยนะเจ็ดแปดโมงอ่ะคือพวกผมรอกันอยู่แล้วคราวนี้โทรไปกับ เสียงนี่คือสาสายเหมือนกับว่าปิดเครื่องอ่ะติดต่อไม่ได้เลยเพื่อนที่ไปสองคนอ่ะ
อืม
คราวนี้ผมก็บอกเฮ้ย เอาไงดีวะ เหนียวตัวด้วยเนี่ย คือตอนนั้นน่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีบ่อน้ำอยู่ข้างหลังเนี่ย บ่อน้ำเป็นสระลึกเลยแล้วก็เป็นสะพานออกไปพี่สะพานนี่เหมือนกับคนไม่ได้ใช้งานนานมากอะผุก่อนแบบผุแทบจะพังลงไปแล้วแต่ว่าผมเนี่ย ก็นึกสนุกขึ้นมาก็บอกกับเพื่อนว่า เออเฮ้ย ลงไปเล่นน้ำกันดีกว่าป่ะร้อน มันได้แปรงฟันไงก็ล้างเนื้อล้างตัวก่อนแล้วขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะว่ามันห่างไกลผู้คนมากอะผมคิดว่า ถ้าผมใส่แค่กางเกงชั้นในตัวเดียวผมก็ลงไปเล่นได้เลยอย่างเงี้ยพี่ไม่แล้วก็คนพอผัดเอาเลยอย่างเงี้ยนะผมคิดอย่างนั้นเลยนะก็คือบอกเออเอาดิ
อืมอืม
ไอ้พวกนั้นก็เหนียวตัวเหมือนกันเพื่อนผมกับอีกคนหนึ่งบอกเออเอาดิ คราวเนี้ยผมลงไปก่อนเลยเพราะว่าผมผมอยากลงไปเล่นน้ำมากเลยผมไม่รู้คิดยังไง คราวเนี้ยพอมันมีบันไดยืดลงมาปุ๊บผมก็ค่อยๆไต่ลงไปใช่ไหมครับ
ครับ
ไต่ลงไปเสร็จปุ๊บคราวเนี้ยเอาขาค่อยลงไปเสร็จปุ๊บเออน้ำเฮ้ยน้ำเย็นดีว่ะ คราวเนี้ยเพื่อนมันก็เลยถีบผมลงไปเลย พอถีบลงไปได้ปุ๊บผมว่าโหน้ำเย็นดีบอกเฮ้ย เฮ้ยลงมาด้วยกันดิประมาณเนี้ยเฮ้ยลงมาด้วยกันดิผมด่ามันไปปุ๊บบอกลงมาด้วยกันดิมันก็บอกเฮ้ยไม่หรอก คราวเนี้ยพี่ ผมเนี่ย นึกสนุกยังไงไม่รู้ผมบอกว่า น้ำอ่ะ มันเย็นมากเลยตรงเนี้ยแต่ว่าผมไม่อยากดำน้ำผมอยากแบบอยากดำน้ำบอกว่าผมเนี่ยเคยดำน้ำได้ประมาณหนึ่งนาทีกว่านะพี่
ครับ
ที่ผมเคยซ้อมอ่ะคือว่ามันนานมากไอ้พวกนั้นไม่เชื่อไงบอกว่าโอ้ยมึงเหนือจะดำนานได้ขนาดนั้นอ่ะผมบอกว่าผมดำได้นาทีกว่าจริง
อืม
ผมก็ดำมันจับเวลาได้ประมาณ นาทีหนึ่งกับอีกประมาณยี่สิบวินะผมดำอ่ะเกือบนาทีครึ่งนะ
ครับ
มันบอกเฮ้ยมึงทำได้ไงวะ เออเคยซ้อมมาตอนเด็กๆว่ายน้ำอย่างเงี้ย คราวเนี้ยอีกคนนึงอ่ะที่มันเป็นเพื่อนกันมันก็เลยโยน โยนอ่า อะไรสักอย่างหนึ่งมันบอกว่าเฮ้ยนาฬิกานาฬิกามึงร่วงลงไปแล้วนั่นน่ะ มึงลงไปเอาดิดำลงไปดิ คือผมอะโมโหในตอนแรกอะผมบอกเฮ้ยใช่เหรอผมถอดนาฬิกาไว้
ครับ
แล้วไอ้เพื่อนคนนี้มันก็สนิทกันพอสมควรนะมันบอกว่า ถ้ามึงดำอึดจริงๆนะมึงก็ลงดำลงไปเอานาฬิกาที่กูโยนลงไปดิ
อา
ตอนนั้นอะ โมโหก็โมโหแต่ใจยังคิดว่าอ่ะเดี๋ยวโชว์ให้มันดูซะเลย ผมจะลงไปเอานาฬิกาเนี่ยที่มันโยนลงไปเมื่อกี้ โรเล็กอะ
ครับ
พี่เชื่อไหมพอผมดำลงไปจนใจผมจะขาดอะ พอได้ประมาณ ครึ่งหนึ่งผมคิดว่าน่าจะประมาณสักสามเมตรแต่เพราะว่าน้ำมันดันขึ้นตอนที่ผมดันลงไปอะ พอไปถึงน้ำตรงที่ประมาณสัก เหมือนกับครึ่งของของบ่ออะ มันเปลี่ยนแปลงจากความเย็นที่ผมรู้สึกได้คือมันเย็นเจี๊ยบเลยอย่างกับน้ำแข็งเลยพี่เขาเนี้ย
อืม
ผมถึงกับสะดุ้งอ่ะตอนนั้นไม่รู้อะไรดลใจผมคิดถึง พญานาคขึ้นมาคิดถึงตัวแบบว่า เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยทำไมมันทำไมเย็นอย่างเงี้ย ผมรีบขึ้นไปเลยโหน้ำขึ้นไปแบบเหมือนคนจะขาดใจอ่ะเลยบอกเฮ้ยไปไม่ถึงว่ะ ไปไม่ถึงว่ะ
ครับ
สองคนสองคนนั้นไม่ลงมานะพี่จนผมต้องขึ้นผมไม่กล้าผมรู้สึกว่าผมแปลกแล้วจังหวะที่ผมกำลังจะเอามือนะ จับไอ้ตัวสะพานที่ผุๆเนี่ยเพื่อจะ เอาตัวเองขึ้นไปอ่ะ สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยคือมันมีมือมือหนึ่งพี่
ครับ
มาดึงขาผมกระตุกแบบมือเนี่ยนะกระตุกแบบอย่างแรงเลยจับแบบเต็มข้อเต็มข้อเท้าผมเลยแล้วก็ดึงปุ๊บแล้วพอผมดิ้นเสร็จปุ๊บ
อืม
คือเหมือนเขาเก่งอ่ะเก่งเสร็จพอผมดิ้นอีกทีนึงบอกเฮ้ยเฮ้ยอะไรไม่รู้จับขา
ครับ
ไอ้ไอ้พวกนั้นมันก็ลงมา พอลงมาปุ๊บ จะดึงผมขึ้นไปอ่ะ สะพานนะมันพังลงมาพี่ ที่มันถูกๆอ่ะ
เออ
เพื่อนผมที่สนิทกันนะมาคนเดียวอีกคนนึงไม่ได้ลงมาคราวนี้ไอ้นั้นตกน้ำมาด้วยกันทั้งคู่เลย คราวนี้พอทั้งคู่เสร็จปุ๊บเฮ้ย ไอ้นั่นก็บอกว่าเฮ้ยมึงจะแกล้งกูเหรอให้กูตกน้ำกูรู้แล้วว่ามึงจะแกล้งกูให้กูตกน้ำประมาณเนี้ย ผมนี่ไม่สนใจเลยล่ะพี่สะพานพังโหเถียดไกลขึ้นขี้ดินขึ้นไปเลย สรุปว่าไอ้นั่นก็โดนเหมือนกันมันบอกเฮ้ยมีอะไรวะดึงขา คราวนี้ผมรู้แล้วไงผมก็เลยฉุดเพื่อนผมขึ้นมาจับมือกันได้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บตกใจนั่งตกใจหายกันเลย
อืม
พอตอนนั้นเอาเสื้อผ้ามาใส่เสร็จปุ๊บแต่ไอ้นั่นอ่ะมันเปียกแล้วแต่ผมอ่ะมีเสื้อผ้าเปลี่ยนอยู่แล้วก็นาฬิกาไม่ใช่นาฬิกาหรอกไอ้นั่นมันแกล้งแกล้งว่าเป็นนาฬิกาแต่ว่าไม่ได้โยนลงไป
ครับ
ตอนนั้นก็นั่งตกใจกันว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย สรุปว่าเนี่ยกูมาที่นี่เพื่ออะไรกันแน่นั่งบ่นนั่งคุยกันสักพักหนึ่งพี่ ไอ้พวกนั้นอ่ะมันก็มา แล้วก็ขับรถกันมาเสร็จปุ๊บพร้อมกับไอ้พวกนั้นมาบอกเฮ้ย ทำไมปิดเครื่องวะโอ้แล้วมึงหายไปทั้งคืนเลยเนี่ย ปล่อยให้กูอยู่ที่เนี่ยบ้านใครก็ไม่รู้ มันบอกว่าเอาพวกมึงร้อนเหรอลงมาเล่นน้ำกันอ่ะ สรุปว่ามันไปเสร็จปุ๊บมันบอกว่า เฮ้ยมันไม่มีหรอกว่ะ พอดีจังหวะ จังหวะเมื่อคืนอ่ะ ที่เขาไม่ให้เข้าไปเพราะว่าเออมันมีเรื่องของแบบเนี้ยมันเป็นของผิดกฎหมายอ่ะ ก็เลยบอกว่าให้ผมกลับไปก่อนเถอะมันไม่ได้หรอกประมาณเนี้ยผมผมก็เอา คุยกันยังไงวะ
ครับ
คือเราไปกันถึงขนาดนั้นอ่ะเราก็สะบัดอ่ะคุยกันทำไมวะสรุปว่า พอขากลับสตาร์ทรถอ่ะคือรู้ว่าไม่ได้แล้วผมไม่รู้จะทำยังไงได้ผมไม่ได้สนิทสนมกับเขาด้วย
อืม
สรุปว่ามันบอกว่า เดี๋ยว พวกเราจะแยกกันกลับนะ ตอนมาห้าคันนะ แต่ขากลับมันบอกว่า ออกไปพอถึงทางใหญ่แล้วเราไม่ต้องเกาะกลุ่มกันไปนะ ให้กลับใครกลับมัน
ครับ
มันพูดอย่างเงี้ย ผมก็เอ้าอะไรเนี่ย ขับมาตั้งไกลทั้งคืนเลยแล้ววันเป็นวันอาทิตย์อ่ะผมก็แบบอ๋อ เอายังไงวะจะไงผมก็บอกเฮ้ยมึงก็ไปกับกูดิวะไอ้พวกนั้นช่างมันเถอะเราเพื่อนกันสองคนอ่ะอย่างน้อยมึงก็จะไปเกาะกลุ่มกันไปสองคนนี้ก็แหละประมาณเนี้ย ซึ่งเพื่อนผมก็โอเค แต่ว่าสิ่งที่มันได้มาสักอย่างมันก็เพื่อนผมเนี่ยมันได้รับอะไรมาสักอย่างมันพี่
ครับ
แต่ละคนน่ะ มันมีของอะไรที่จะเอากลับไปด้วย
อะไรอะ
อ่า อันเนี้ย มันของที่ไม่ดีแน่นอน
อา
ซึ่งตอนนั้นนะผมสังเกตแล้วว่าทำไมต้องแยกกลับแล้วทำไมมันต้องแบ่งอะไรกันด้วย อ่าแล้วก็มีเป้มีอะไรคือพวกมันนะมีเป้มีอะไรแล้วก็บางคนก็ไว้ใต้เบาะอะไรผมสังเกตแล้วแต่ว่าผมเนี่ยไม่ ไม่ได้มีของอะไรกับเขาหรอก แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเอาอะไรมาแบ่งกัน จนขับไป พอไปถึงทางใหญ่เสร็จพวกนั้นก็ปีกต่างคนต่างไปหมดเลยจนผมกับเพื่อนซึ่งผมบอกแล้วเฮ้ยมึงอย่าทิ้งกูนะเว้ยมันไปก็ช่างมันเรากลับด้วยกันซึ่งไอ้นี่มันชวนผมมาเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
อ่ะผมก็กลับไปด้วยกัน กลับไปจนถึงที่บ้านปุ๊บเนี่ยก็แยกกันไปเพราะอยู่คนละเขตกันก็แยกกันปุ๊บ ก็เลยบอกว่าเออ ไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวคราวหน้าใหม่กูขอโทษด้วยที่พังไวฟาว
อืม
ผมก็ด่ามันไปนั่นแหละอ่า สุดท้ายแล้วแต่ว่าผมอยากรู้จริงๆเลย ว่าของที่มันที่มันได้กันมาเนี่ย ที่มันมาแบ่งกันเนี่ยมันมันเป็นอะไร
ครับ
จน จนเนี่ย ผมคาดคั้นจนมึงอย่าบอกใครนะเว้ย ที่พวกกูไปอ่ะกูไม่ได้ไปดูรถอย่างที่ บอกมึงหรอก อีกอย่างหนึ่งอ่ะกูอยากให้มึงไปเป็นเพื่อนกูเฉย
อืม
อ้าว แล้วมันไม่มีอะไรแต่งอย่างที่มึงบอกอ่ะที่จะไปเนี่ย ไม่มี ผมก็ถามว่าของที่ แล้วมันไปกันทำไม มันก็เลยบอกผมว่า มันไปเอาของที่มันผิดกฎหมาย
ครับ
เอามาแล้วมันก็แยกย้ายกันไป ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนคนเนี้ยมันทำเรื่องราวพวกนี้ที่มันผิดกฎหมายอะไรพวกเนี้ย คราวเนี้ยผมก็พอรู้เสร็จผมว่าผมโกรธมันมากเลยผมเลยบอกว่าผมรู้ไหม แต่ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยกูที่ไปด้วยก็ต้องซวยกับมึงด้วยนะเว้ยมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงวะ แล้วผมก็บอกว่า มึงกับกูไม่ต้องคบกันหรอกเพื่อนอย่างนั้นนะ มันก็บอกว่ามันขอโทษ
อืม
ครั้งเนี้ย มันจะไม่ทำอีกแล้วมันทำครั้งเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายแล้วมันบอกว่ามันจะไม่ทำไม่ยุ่งอีกแล้วจริงๆผมก็ไม่เชื่อมันนะผมคิดว่ามันโกหกผมแล้วไงผมเลิกติดต่อกับมันเลยนะพี่
ครับ
จนมารู้ข่าวอีกทีหนึ่งอะ ว่ามันเนี่ยต้องเข้าไป อยู่ในเรือนจำอะ
อา
เกี่ยวกับคดีพวกนี้ แล้วมันก็ออกมาแต่ผมไม่ค่อยติดต่อกับมันแต่ว่ามันก็ขอโทษผมจงคิดว่าแล้วมันก็มาได้อ่าแฟน อ่ามีลูกมีเมียอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย พฤติกรรมอะไรทุกอย่างมันก็ลดละไปคือมันก็ไม่ทำมันก็เลิกเลยจนเราได้คุยกันแล้วก็ผมแบบมันโทรเข้ามาบอกว่า โทรเข้ามาบอกคุยเล่นกับผมแหละเมื่อประมาณสองอาทิตย์ก่อน ผมก็เลย ก็บอกมันว่าเออเรื่องที่มันแบบ ไม่ดีไม่ดีอะไรพวกนี้เราก็ผ่านกันมานะเออประมาณนี้ยังคุยสนุกสนานเลยพี่
อืม ครับ
เออแล้วก็บอกว่าเออเคยไปทำเรื่องที่ไม่ดีกันมาเคยเจอประสบการณ์เรื่องนี้ด้วยกันมาแต่คิดว่าคนดึงขามาผมก็บอกว่าเรื่องนี้ผมจริงผมไม่คิดจะมาเล่าเป็นรายการผีอะไรพวกเนี้ย ไปเก็บพวกนี้เพราะว่ามันมันแฝงด้วยอะไรบางอย่างเนี้ยคราวนี้มันก็บอกว่า เฮ้ยมึงไปเล่าก็ได้กูว่ามันน่ากลัวดีนะเว้ย
เออ
แต่ว่า ถ้ามึงจะเล่าเรื่องของกูมึงต้องรอให้กูตายก่อนนะเว้ยมันพูดอย่างนี้
เออ ครับ
สัปดาห์ที่แล้วมันก็เสียไป
เออ เป็นไรอะ
ทั้งที่มัน คือ คุณหมอบอกว่าน้ำท่วมปอดหัวใจโตอะไรประมาณนี้พี่
ครับ
หัวใจโตกว่าปกติอะ
อืม
ทั้งๆที่โทรมาคุยกับผมเนี่ย ประมาณสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยยังดีๆเลยนะ แล้วคราวผมมาเห็นเอ่อคราวนี้ผมก็เลยคิดว่า เอ้าเฮ้ยคนคุยกันอยู่ หลัดๆเลยเนี่ย ก็ว่าจะคุยเรื่องผีเนี่ยเรื่องเนี้ยแต่ไม่คิดว่าจะคุยแต่ว่ามันบอกว่าเออให้กูตายก่อนนะมันค่อยไปเล่านะวันนี้ผมก็เลยคิดว่า คนเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่ เออผมก็บอกมาแล้วว่า ว่าถ้ามันเสียแล้วไปเล่าได้นะซึ่งเรื่องที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยให้เพื่อนไปคิดแล้วกันว่า
อือ ๆๆ
อะไรที่มันดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าผมคิดว่าคนเราบางทีจังหวะช่วงชีวิตเนี่ยอาจจะมี เคยก้าวผ่าน เรื่องเลวร้ายมาหรือเราอาจจะไม่รู้แล้วเข้าไปยุ่งกับมันโดยที่ไม่รู้ตัวประมาณนี้พี่
ครับ อืม
แต่คราวเนี้ยผมมันรู้ว่า ทำไมเหรอ มันถึงมีอะไรดึงมือผมอยู่ในบ่อนั้นน่ะ
อืม
มันบอกว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ที่แบบว่า คือ หมกอะพี่
หือ
คือมันมีคนถูกกดน้ำตายตรงนั้นหลายคนแล้วนะ
อ๋อ
คือมันมีคนเนี่ยมาถูกกดน้ำเนี่ยคือ ในบ่อนั้นน่ะตายอ่ะหลายคนแล้วเกิดเรื่องพวกเนี้ย
ครับ
ซึ่งผมก็คิดว่า มันน่าจะเป็น วิญญาณเขาหรือเปล่าหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขา เขาต้องการที่จะ มาหลอกเราประมาณเนี้ยพี่แต่ผมไม่รู้จริงว่าบ่อนั้นน่ะ
อื ม
คือทำไมสะพานถึงเก่าคือบ้านตรงนั้นคือ ไม่มีใครอยู่เลยเขาไม่มีใครมาอาบน้ำตรงนั้นแล้วเมื่อก่อนมันเคยมี แล้วก็เจ้าของกระต๊อบเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยที่ ที่เสียชีวิตในบ่อน้ำนั้นด้วย
อืม
อ่าอันเนี้ยที่ผมรู้มาจากมันนะนะที่ผมถามมาว่าเฮ้ยทำไมเราถึงโดนดึงขาทั้งสองคนเลย มันก็ไปสืบจากเพื่อนมันนั่นแหละบอกว่าเออมันจะไม่โดนได้ไง ใครเขาลงไปเล่นกันในบ่อนั้นน่ะ ในบ่อนั้นน่ะมันหลายศพแล้วประมาณเนี้ยครับ
ครับ อา
ผมผมก็เลยคิดว่า โหนี่แสดงว่า ผมนี่ไม่ได้แบบคิดไปเองเลยนะพี่ถ้าเกิดว่าผมดำลงไปลึกกว่านั้นน่ะแล้วผมขาดใจตายมาไอ้พวกนั้นคงคิดว่าผมขาดใจตายไปเองอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
อืม
ดีนะที่ผม ขึ้นมาได้อ่ะ อืมครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผม
ครับ อืม
อยากเล่าให้พี่ฟังนี่แหละเพราะว่ามันมีเรื่องหนึ่งเรื่องเนี้ย
เออ ครับ
อ่าครับ
เออ
ประมาณนี้พี่
ได้ได้ครับ
ครับ
คือเรื่องของ เดี๋ยวก่อนนะ เพื่อน เพื่อนเสียไปเมื่อ เมื่อ เมื่อไหร่นะ?
พูดประมาณวันจันทร์ที่แล้ว
โอ้โฮ เฮ้ย
จันทร์ที่แล้วครับ
เรา พูดง่าย ๆ คือเรื่องเนี้ย ถ้า ถ้าเพื่อนไม่เสีย ก็คงไม่ได้เล่า
ไม่ได้เล่าอ่ะผมไม่คิดว่าจะเอามามาเล่าเพราะว่าผมคิดว่าเออมันเป็นเรื่องของช่วงชีวิตวัยรุ่นครั้งหนึ่งที่เราเคยไปทำแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันมันดีด้วยประมาณเนี้ยเออ
ใช่ไหม? เออ อืม
ก็คิดว่า แต่มันมีเรื่องผีอยู่ในนั้นคืออันเนี้ยที่มันสรุปและเฉลยมาได้เนี่ยตรงเนี้ยก็คือมันมีผีด้วย ซึ่งตอนแรกเราไม่รู้ตอนนั้นว่ามันเป็นอะไรพอรู้แล้วเนี่ยโหน่ากลัวนะพี่
อืมๆ ใช่
โดนดึงขานั้นมันไม่ใช่ความรู้สึกของเราที่ ที่เรารู้สึกไปเองคือในบ่อนั้นมันมีบ่อจริงๆแล้วไม่มีใครลงไปไปเล่นเลยด้วยซ้ำไปพี่
ครับ
ถึงว่าแล้วว่าทำไมบ้านตรงนี้มันดูห่างไกลแล้วมัน สะพานมันมันผุอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคนเคยมาใช้น้ำที่เนี่ย
ถูก
มันก็ต้องทำให้แข็งแรงกว่านี้ดิ
ใช่
นั่นแหละพี่โอ้ก็เลย
เออ
เกือบไปแล้วเกือบไม่ได้มาเล่าแล้วเกือบ
ๆครับ
ถ้าผมตายไปแต่นั้นไม่ได้มาเล่าให้ฟังแน่เรื่องนี้
<chuckles>
ครับ
เออ ๆ อ้าว นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณ คุณแจ๊คนะครับ อ้าว
อืมครับผม
ขอบคุณคุณแจ๊คมาก
ครับพี่
ๆ นะ แล้วก็ถ้า มีเรื่องผี ๆ รอฟังอยู่นะ นะครับ
เรื่องผีมีแล้วแต่ว่าผมบอกพี่แล้วไงนั่นแหละ
อืม เออ โอเค ได้ ๆ ไม่เป็นไร
<laughs> ครับผม
ๆพร้อมเมื่อไรก็ทักมานะ คิดถึงนะ
ได้ครับผมครับพี่
โอเคได้ครับ ขอบคุณมากครับแจ๊ค
ครับ
ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับ ครับพี่ไปเช่นเดิมครับผมสวัสดีครับ
ครับๆครับ สวัสดีครับ
ครับครับ